สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนี่ยอย่างมีโชค ก็ได้มาเยี่ยมคนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ ข่าวไปถึงเลข สุงวดสุงวดจ้ะ ก็เลยมาสัมภาษณ์ให้เอฟซีฟังเนาะค่ะ มากับเพิ่นก็อยู่เบิดทั้งสองคนเพิ่นนั่นแหละจ้ะ แม่ออนก็ไปส่งหมูมาแล้ว เรียบร้อยจ้ะ คนรวยคนดวงเฮง มีแต่เจริญก้าวหน้าเนาะค่ะ เนาะ เนาะพ่อยันเนาะ เฮ็ดจังได๋ก็ถืก
ยางรถมือสองเลย
เพราะว่าเอายางรถมอเตอร์ไซค์คือหลายเลย
ขายเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ทันได้ขายแต่เมียแม่นบ่
คันเมียนี่จะฟ้าวเถอะ เอาไว้ถ้าใส่ซะก่อน
เอาไว้ให้เราไปส่งหมูส่งหยังให้แม่นบ่จ๊ะ
มันบ่มีคนรับใส่
โพดโพกันยังวะ คือว่าถืกเลขหลายแต่พ่อยัน
งวด
ซื้อจังใดคือไปถืกตองหกหั้นนะ
บ่แม่นตองหกเด้อ
ใส่เอามาส้มแหน่
ใช่ล่ะ
เอาไปขึ้นมายังจ้ะ
ว่าบ่เด้อ ก็ถิ่มไว้นี่ล่ะ จัก
โอ้ เอามาให้พ่ออุทิศยืมแหน่
ยืมไปขึ้นก่อน
ยืมไปขึ้นก่อนแหน่
ซื้อเลข 066 มันก็บ่ออกกัน มันก็ออกกันตัวท้ายนี่
โทษเด้อจ้ะ ขอไปส้มบารมีแหน่ แม่พิมพ์มาสอหาแต่ตัวเดียวนี่ล่ะ
นี่เด้อ 355
เอา
ท้ายสามตัว
บาดนี้สั่งเขาอันได้สองใบ โทรสั่งซื้อ เอา 355 เด้อ ซั่น
ได้จักใบบัดนี้พ่อยัน
ได้สองใบหนึ่ง
ปาดโธ่
บาดนี้เรียกหน้ามันเลยว่าอัน ใช่ล่ะ
เบิ่งเลยจ้ะ คนดวงเฮง
ว่าสิซื้ออัน ว่าบอกเขาว่าอันไอ้ 23 มีบ่ มันก็บ่มี กันว่ามีแต่ 32 กับ 22 หมู่นี่ กับ 13 22 บ่ได้เอเรียอยู่พุ่นน่ะ
เนาะ
มันบ่มี 23
บ่ได้จ้ะ
เลขพี่บ้าจังได๋มันสิมาเข้าทั้งล่างทั้งบนแท้สิดิ
ถืกเทื่อละแสน พุ่นน่ะ ซื้อลอตเตอรี่ก็เป็นหอบ
ๆ มันบ่มี เพิ่นเขาว่ามันบ่มี มันเบิดว่าซั่น
ได้สองใบบ่พ่อยัน
แล้วถือแต่
เลขหน้าสองใบเนาะ
เลขหยังก่อนแม่ โลกแม่น้ำหนึ่งน้ำสองบ่ซื้อจักเทื่อ เลข
เฮาก็ซื้อเลขเฮา
บาดนี้อันว่าสิซื้อเลขบิลเก่า แต่มันดวง ก็ซื้อบิลเก่าแม่นได้
บิลเก่าตัวใดจ้ะ
เบิ่งบิลเก่า บ่เคยถิ่ม
บ่เคย สองเข่งคือพ่ออุทิศ <laughs> พอได้ปนอยู่
ถ้ามันเว้นแบบนี้ ถ้ามันเว้นแบบนี้ งวดหน้าเอาหนึ่งขึ้นใส่เลย
แม่นบ่พ่อยัน
เตะหนึ่งเลย บ่มีพลาดเลขนะ มันมาตีมันต่ออยู่ไว้อยู่เนี่ย เนี่ยเลขบิลนี่ บ่บอกงวดนี้ งวดหน้าออกเนี่ย ออกไรเลยนี่
ตัวใดพ่อยัน มาส้มนี่
เนี่ย
บ่เห็น
มันสิออกไล่สิเลย
91 911817
แม่นสิออกสิเลยสมมุติว่า
งวดหน้าแม่นบ่จ้ะนี่มักแม่นบ่โอ
แม่น บ่
้
มีกาย 50เลข
แม่นบ่จ้ะ
สิซื้อซ้ำนี่ล่ะ
จ้ะ
เลขมันสิมาสิ งวดก่อนนี่เสียวะ เลขสิวนน้ำก้นอยู่สิล่ะ
ประมาณจักโมง
สิล่ะ
ประมาณ
นี่เล่มนี้ดีแต่ว่า
มี อ๋อเจ้าจะไปทายมันมีหมองซื้อพร้อมมัน
เฒ่าคือว่าโศกหมานแท้เว้าให้ FC ฟังแหน่เฒ่าเอ้ยแม่อ่อนกับพ่อยันเด้อมาขอโศกขอลาภเด้อค่ะมื้อนี้
มาเด้อกินข้าวเด้
จ้า
อพี่น้องเอ้ย
จังใดก็ให้ FC ได้โศกนำแหน่จังใดคือว่ามาอยู่นี่คือจังว่าโศกหมานแท้เป็นจังใดแม่อ่อนเว้าสู่ฟังแหน่จ้า
มาอยู่ใหม่ๆก็ไข่อยู่บัดนี้ไปเลี้ยงดูเพื่อนแล้ว ก็ห่างๆบ่ปานใด
แต่แม่อ่อนมาอยู่นี่จักปีแล้วจ้า
สี่บ่เขาสี่เนาะ
ปีเข้า5
4 ปี
ปีเลย
ปีแรกคือได้ยินข่าวแม่อ่อนถูกเลขหลายคักแน่แท้
ตู้ย้อนเหมือนผู้ถือ
เป็นมาจังใดจ้ะเพิ่นมาให้แบบใดพ่อยัน
เจ้าที่เจ้าทานนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นมาบอกเลยบ่จ้ะ
ค่ะไม่บอก
เฮาก็
ตู้ย้อนขอ 10 งวดตัว
ฝัน
แต่ว่าเข้าไป เฮ็ดบุญก่อน
ช่วงนั้นถืกพ่อยันถืกเลขถืกเลขมีแต่ว่าถืกเลขมันจนว่าเป็นคนดังอยู่คลองถมเฮาเลยแม่นบ่แม่อ่อน
คนดังแล้วเนาะอยู่ตลาดก็
ซื้อไปจังได๋ก็ถืก
ห่วย
ซื้อบ่กลับก็ถึงเนาะ
เทื่อละ
ซื้อ
ซื้อบ่กลับก็ถึงแม่
จักละ 50,000จักละแสน
ลอตเตอ รี่นี่
คัน
พุ่นน่ะ
เลขท้าย
พูดจังสีสิบ่มาให้เราไปเลี้ยงดอก
อืม
เหมา
พอไป
เขางวดนั้น
ไอ้นายเนาะไอ้นายเนาะมาไอ้นายเนาะ
114 ใบ เหมาเลข
ถืกเบิดเลยบ่พ่อยัน
ตอนแรกมัน118 ใบ เรียกว่าพ่อคือบอกบ่ทราบท่าน โอ้ยเดี๋ยวคิดมาก่อนว่า
ขอแบ่งกับหมู่ ขอหมู่
มันเหลือ 114 ใบ
อย่ามันถืออย่ามันถือเจ้าของถือนัก
ถือเลขท้าย
บ่
คันมัน118 ใบหั่นถือรางวัลที่หาอยู่หาใบเอา
โอ
อ
เลยบ่เอาเบิดื
งวดอ่ะ
ม
เจ้าของบ่เอาเบิด
เขาแบ่งไป
เขาขายไปเรื่อย
ดวงเขาบ่มีความมีความ
แต่ว่าป้าดว่า
ก็เลยได้แต่เลขท้ายร้อยกว่าแม่นบ่
มันมีรางวัลที่หาแล้วเนาะมัน
อืม บาดนี้เพิ่นมานี่เพิ่นเจ้าที่เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลขเลยบ่พ่อยัน หรือเพิ่นมาเข้าฝันเฮาจ้ะ
เพิ่น ให้ลักษณะว่าเพิ่นว่าบอกเป็นตัวเด้เพิ่นมาว่าเฮานอนเฮาไปกราบพระไหว้พระแล้วเฮาก็ขอเพิ่นแล้วมานอนยามมื้อคืนนู่นคันฝันดี
กัน
คือว่าขึ้นมากตัวใดขึ้นมากตัวใดให้ซื้อเท่านั้นโลด
ถือเลขเขาซื้อรถ
โอ
แล้วก็พอ้
โอ
คันเฮามักตัวใดนี่แม่นเลยว่าจะไป
เอ อ
บ่ต้องไปซื้อหลายตัว มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นโลด
จ้ะ
บ่ขอเพิ่นน่ะนะขอแต่ว่าให้เขาถือเขาซื้อตัวได้ก็ให้มันถือ
เอาไป
<laughs> บ่ได้ว่าขอเพิ่น
บ่ได้ว่าสิ
บ่บอกเลขแต่
ก็นั่นแหละ แสดงว่า
บ่ได้บอกกับ
ว่าให้เฮา
เป็น
เป็นเลข
มีสุข
น้ำภูมิเฮาเนี่ยเนาะตั้งเจ้าที่เจ้าทางเฮานี่แหละ
เออ
แสดงว่าเพิ่น ว่ามักตัวใดก็คือซื้อเพิ่นก็คือ เต็งไว้ให้ถูกเลยเนาะเฒ่าเนาะ
ให้เลย ถือเลย เพิ่นโดนให้ว่าให้ซื้อตัวนี้ละ
อืม
ตัวอื่นก็บ่มักสินะคือว่าผู้อื่นเว้ามาสิก็บ่มักจังซี่นะ
อืม จ้ะ
เพิ่นก็สิโดนไปจังซั่นล่ะ เอาก็ว่าจังสั่นว่าก็ซื้อไปซื้อไปเพราะลอตเตอรี่ก็ซื้อแต่ตัวมักซั่นล่ะ
อืม
ก็ถือเลขท้ายสองตัว สามตัวไปซั่น
ยามเราสิซื้อเนาะโทรไปซื้อตัวเก่าล่ะ บินเก่าล่ะทายไปให้เพื่อนเอา
แต่ว่าทายไปผู้ใดก็สั่นซี่ก็มีแต่ว่าทายบินเก่าแบบนี้เลยบ่ไปว่าสิไปซื้อนี่
อืม เท่านี้ละ
อืมจ้ะ
นี่คือจังงวด อะไรงวดมันออก 43บ่ฮะ มันออก43นี่
เจ้าที่เพิ่นอัน เพิ่นแรงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาให้โชคให้ลาภตลอดจ้ะ
ออก 43 ออก43แล้วก็ซื้ออยู่หาบินมา
แม่นดีคักเนาะ หมูก็ขายดีคักเนาะแม่อ่อนเนาะ กิจการก็เจริญรุ่งเรือง
หัวหมูมือจะได้พามาสั่งมาหั่น
จ้ะ
มาสิแซะเขาเรียกมาได้แซะเจ้าของเขาทาง
อืม
มาสั่งไว้
คนผู้มือนี่จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะคันว่าไปหาหยังก็มีแต่คนหาแล้ว
มีความหวังเนาะจ้ะเนาะ
อาศัยโซ่นี่
เจ้า
จ้ะ
ละ
ที่เจ้าทางก็นำออกไปบางมาซั่นตัว
ขอไปจังสิแล้ว
เขาก็จมปากจมคอเลยล่ะอืม
อยู่เฮือนแม่พิมพ์คือกันเด้คันอึดมานี่
จมคันขายของ
อืม
ขอนี่
ยากเลยจ้ะ
เออ
แม่นโลดตึ้งมาโลด
อืม
ตลอดคือกันมันก็ได้ หาบ่พอสิได้ก็ได้
มาอยู่ใหม่นี่ ฝันดู
เว้าให้ฟังหน่อยจ้ะ
นี่
เอาล่าสุดนี่ฝันมาจังไหนพอพยันฝันมาจังไหน
มามามาครับ
มันจำบ่ได้เมื่อคืน
เอาโลดเอาตอนพยันถนัดเลย
แต่ว่าหัน
เอาพยันขนาดเลย
ฝันว่า มีแนวใด
อืม
เมื่อคืน
แนวใด
ซอยอยู่
อืม
เมื่ออ่อนก็เฮ็ดต่างหาก เฮ็ดต่างหากแต่ว่าได้มีหันมีแนวใดเมื่อคืน
แสดงว่าอยู่แล้วสันซื้อตัวได้ไปก็ต้องถือ
มาอยู่ใหม่หันโคตรหลายหลายแล้วนี่ คนเราบริเวณมันเป็นโคกเป็นป่าเป็นดงด้วย เป็นดง
อืมมาเซามันดู
เป็นผีภาษาเป็นลักษณะมองเป็นดงใหญ่อยู่
อืม
บ้านเก่าเพิ่นละไปว่าง่ายอยู่นี่เนาะ
อืมเลย
แต่ว่าว่าคนที่รู้ เลยทางไปหั่นน่ะ
อืม
เขาจะเป็นหมู่
ก็ยังเป็น ที่เก่าวัดเก่าเขาเจ้า
เจ้ากลางเต็น
คนบ่มีหม่องจอดมาจอดพี่เขามาเขาจะมา
กลางเต็นเออ
โน่นหม่องจอดหม่องคนนี้มานั่งกินข้าวมานั่งกินข้าวอยู่เนี่ยเต็มที่เต็มแดนรถจอดทั้งหมด
นุ่งขาวคนนี้ นุ่งขาวห่มขาวคนนี้
สองเที่ยวสามเที่ยวเขาจะไม่เฮ็ดบุญ
อืม
ว่าซั่น มื้อนั้นฝัน อยู่กลางข้างหน้ามันขั้นเดินไปแล้วผู้ใดป่วยก็มา นอนอยู่เป็น
เป็นคือจัง
ธาตุเป็นหยังขึ้นมาปูกระเบื้องแล้วมีศาลา
อัน คือจังมารักษาสินะเป็น
จ้ะ
เรื่องสาร
หมู่บ้าน
ซ่อมไปซ่อมมาเดี๋ยวนี้โคตรปวกขึ้นล่ะ
อื
ว่าเนี่ยคนหัวลูกแก
ม จ้ะ
ตัดไปว่าปุ๊บเอ้าขึ้นใหญ่ขึ้นมาเดียวว่าหั่นแต่แรกก็มันอยู่ไสว่าเป็นโพนปวก เป็นธาตุไผบ่สำบายนั่น บ่ต้องไปไสว่าหั่นไปนอนอยู่ได้หั่นล่ะ นอนอยู่ได้หั่นมองกัน
เป็นคืออุโมงค์
เป็นธาตุขึ้นโพดแล้วมองปูกระเบื้องมองมีกอ
อุโมงค์
ไอ้ลูกโป่งไว้แล้วก็มีทางเขาปูสาดผ้านอนหัวจุ่มไว้ล่ะ
อืมจ้ะ จ้ะ
แต่ว่ากันมาอยู่แต่จุ่มมาอยู่ใหม่ญาติอยู่เด้
สองสามคืนมันมีแห้งเมียไข้จังซั่นเขาเจ้าว่าเศร้าบ่ต้องไปรักษาว่าซั่น
แบบนั้นกับเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดหยังเฮาเนาะ
จ้ะ
ก็เลยเนี่ยมันก็เบิ่งไปหลายปีสองปีปีมาปีนี้มีโพดปวกขึ้นล่ะ มองหั่น กลัวมาแท้เลยอย่างนี้ตะกี้บ่นี่ ย่าได้ไปร้องขอนี่มึงดู
ไปขอเลขให้แหน่พอย่านไปขอเลขฝากใน FC เนี่ย
มันบ่บอกเป็นโตนะมันบ่บอกเที่ย
ต้องบอกตัวไหม
แต่งขันหาไปขอเลยแต่งขันหาไปวันพระ พ่อย่านมีเส้นเด้พ่อย่านขอได้เด้
ไปมันพาได้บ่
แม่นวันพระ
มาในแต่ว่าผีหันบ่กล้ามาหาข่อยเด้อล่ะ
เฮาไปหาเพิ่นเนาะเฮาไปหาเพิ่นเด้อเฮาไปขอ
ผีบ่กล้ามาหาผีย่านข่อยเด้อ มาอยู่ใหม่ๆมือเลยเอา เฮ็ดอันนี้แล้วเนาะมันก็เปลี่ยนมันมีต้นไม้ต้นอะไรให้ได้ปลูกหยังบ่ล่ะ ไปนอนหัวอันส่วนกับอันนั้นหั่นล่ะ ไงดำอึมซึมมาก
ให้พักแล้ว
ย่างลูกๆเปิดประตูไปปุ๊บ ไปนั่งติ่งแม่ นั่งติ่งแล้ว จับ ปืนอยู่ห้องนอนมันยิงตั้มเลยท่านยิงมันน่ะ เดี่ยงมันขามปุ๊บตกน้ำ เอา ตกน้ำมันลอยขามเมื่อนี่ปุ๊บลงแรงรถลัดปุ๊บไปหอดเพียงหน้าเพียงนี้
เอิ้นใส่พ่อใหญ่
บัดแล้วไปถามเราคนคนนี้มันไปท่าน น้องซ้ายเราจะไปเป็นบ้ามันตายแล้ว
ตาย
มันอยู่นี่แหละ
อื
ตายหู
ไอ้เขาจะมาเผาอยู่นี่ฟังอยู่นี่ว่าท่าน
ม
อยู่หน้าเพิ่น
จ้ะ
รอดนี่แหละว่าท่านเพราะว่าหน้าเขาเจ้าเบิดได้เนี่ยหน้ามุ่นเขาเจ้าเบิด
เพราะว่าซื้อน้ำเขาเจ้าก็เลยว่าก็เลยบอกว่า
มันมาหยอกเตี้ยวท่าน
เศร้าเด้อบัดนี้เด้อลูกหลานซื้อเอาแล้วมองนี่หั่นน่ะ
เฮ้ยมาหาของไม่ย่านผี
ลูกหลานซื้อเอาแล้วเด้อบ่แม่นที่ของเจ้าเด้อบัดนี้นะแต่ว่าให้มันรับสูงรักษาซอยเด้อว่า
บอกว่าตายสามเที่ยวประมาณสิแล้ว มานี่เลยว่าเปลี่ยนใหม่ว่า บ้านหูจักแล้วว่าบ้านต่างคนต่างมาย่านกันต่างคนต่างอยู่อยากหยังเรามาขอกันบอกกันเลย บ้านเลยว่ามาอยู่ใหม่เนาะกับมันกับเจ้าของกับบ่หูจักผู้ใดก็มันโลกมันเปลี่ยนหลายที่พยานให้มาลักของบ่ล่ะ
แม่น
ผัวกับเมียกับมิตรไปครับไป
เขาบ่ได้อยู่บ้านนี่เทื่อแหละ
มาแล้วเขาบอกไม่
มาในเรื่องน้อยมาขายของน้ำพัน มันเรื่องของยวนเรื่องเก้าอี้อยู่ตลาด
เริ่มไม่เขา
เริ่มมาไว้ ไอ้ตลาดเก้าอี้ข่อยอยู่ใส่ท่านอยู่เชียงหมูเหลียวไปเดี๋ยวไม่ให้น้ำมาท่าน
อยู่หั่นละ แล้วถึงแวะเอาเด้อ
มึงเวียมาเอารวดท่าน ยืนกอลูกกงอยู่ในทางเขาเนี่ย
ยืน
เอา
ดำอึมซึมบางไงเลยคนน่ะ
อยู่ทางสาย
อื
ว่าปากว่าถามเฮานะว่าท่าน
ม
ผู้ใดไปอยู่หันวันว่าพี่น้องดำๆใหญ่
เสีย บ่พอดีเลี้ยวไปอีกแค่สองบ่เห็นเลย
อื
บ่เห็น
ม
ยืนเชื่อเลิกข้ามมันลูกกงสิอยู่หัน
หัวคนหัวคนลูกคนฟ้าวขับรถออกไปเลยว่าซั่น
มันมีต้นไม้ที่มันเปลี่ยนเบิดได้เพราะว่าให้ได้ปลูกอีหยังเนาะ
ตะกี้หมาก็บ่หลายจังซี่เด้บ่มีหมา
มันโล่งๆเบิดเลยหมาก็ยังเลี้ยงเนาะ
ใหม่ๆ
ก็ไป หมายังเลี้ยง
ไปบอกให้คนฟังคนก็เว้ยนั่นแหละว่าซั่นไป
แต่ว่า ไอ้พระเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เจ้าจุด
แต่ว่าเอาพาว่าสันเขาดูเด้
ธูป โลด จุดธูปแปดทิศแล้วก็ เจ้าตั้งของไหวคือแล้วเจ้าขอโลดได้ว่าท่านเพิ่นว่าอยู่ดิ เพิ่นให้ว่าท่าน ตอนมาซื้อใหม่ๆ ไอ้ ปูอยู่บ้านบาก
อยู่วัดบ้านเมื่อวัด
ไอ้วัดบ้านน่ะ
บ้าน
วัดประบ้านพญายศเพิ่นก็มาอันนี้
วัดบ้าน ขันปู บากที่เพิ่นเป็นเจ้า ไอ้คณะตำบลลูกหลงบ่ แม่นบ่ นั่นล่ะเพิ่นมาอีกเลยเนี่ย
สันเขา
เพิ่นมาเปิดเตียงหมู่ให้อีกเลย
อืมจ้ะ
รัฐบาลเพิ่นก็เอาเหรียญบาทกาคุดมาให้ฝังซื้อแล้วเป็นของเจ้าของเอาเงินเหรียญหัก
มา ฟังมาฟัง
อันเหรียญบาทกาคุดไปฝังเอา
เด้ อเสื้อเราสินะบอกว่าเจ้าที่
เป็นของเขาเบิดอยู่นี่ประมาณของผู้ใดนี่เจ้าของ บอกแล้วว่าท่านเพิ่นว่าให้ฝังเอาฝังใส่กันแล้วแต่มันในที่เฮานี่ว่าท่านว่า
อืมจ้ะ
มันสิเป็นโชคเป็นลาภเลยว่าท่านว่า
ก็ดีขึ้นมาเลยเป็นบ่
เอา
แม่น
แล้วบาดเมื่อนั้นนะครับแปลกบ่ ว่าสิบ่ซื้อดอกเลขกัน16 17นั่น
อืม
มันออก17 71ก็16 11น่ะ
เออ
พระเจ้ามาซื้อหมูทอนทานอนทานเนาะก็นอนนี่พวกคนห่างแล้วย่างไป เงินเหรียญบาทกาคุดพ่อว่าอยู่ข้างรถถังยังทางเราดิแม่
อื
มันจะเป็นเงินเขาเงินเจ้าของ
มจ้ะ
แต่ว่ามันเป็นพ่อซอไทยแต่ว่า
เอา
พศ17
พศ17เงินบาทกาคุดฮะ
เออนั่นล่ะ
อืม
ที่มีนารถหันจังเนี่ย
เราก็เลยเอาไว้เลยตัวนี้
อยู่ในโปงเงินนั่นจังเนี่ย เอา
ก็ซื้อ
ซื้อ บ่ตัวซื้อก็ซื้อแม่16 17ได้แล้วซะดอก
ถือกจ้อย
ถือกี่ดีซะ
เออของเราทั้งหมด
ปลา
แต่ว่าเราบ่ซื้อหลายพอ
แปลกเอาโอ้เลขออกตัวเก่าแท้ตัวเก่าแท้บ่ล่ะ
มันสิแม่นอยู่บ่
16 17 18
บาทเลขที่บาทเขาแล้วมาเอาตัวเก่าของว่า
ที่ว่าว่าหั่นเขาเจ้าก็ลัง15ลังตัวไหนมันอั้นว่ะ12ก็อั้นเนี่ยก็10อั้นอั้นเนี่ยน่ะ
ซื้อตัวเก่านี่แหละ
ถือคือเก่านี่แหม่ เอาว่ะ
บ้านนี้งวดนี่ขอตัวหนึ่งแน่พ่อยันบ้าน
แต่ไปซื้อ ลอตเตอรี่บ่ได้
พ่อยัน
นะ
พ่อยันขอตัวหนึ่งนะเหนียว
หนึ่งก็เอาตัวหนึ่งนั่นแหละ
เอาบอลแล้วขอให้คู่หนึงอ่ะ
บานี้พ่อยันมื้อนี้ช่องโพธินแม่พิมพ์เนื้อย่างมิโชคก็จะมาขอตัวดีจักตัวนี้เด้อค่ะเด้อให้
ตัว
FC เนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเด้อจ้ะ
คันมันบ่ถือสิบ่ว่าตัวพี่ตัวน้องบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังจ้า
ถ้าเขามักตัวนี้เขาก็เว้า
เป็นแนวทางเป็น
เป็น
ไปแม่นบ่ล่ะ
แนวทาง
แนวทาง
คันมันถือก็ จังมาเสียนไหวอาจารย์มันสิบ่
เออก็เป็นจังซั่นล่ะเนาะ
จ้าบ่ยากจักเม็ด
เออ
อยากได้ก็สิ
บ่ยากจักเม็ด
อยากได้เอาอันนี้เอา บ่ว่ากันเด้อมักไผมักมัน
จ้า
มันก็มักสุคนนั่นล่ะอยู่นี่
บ่พื้นมักบ่พื้นมักนะมักแต่มือต่องวดพุ่นล่ะ
พูดบ่
เลขมันเคยออกมือต่องวด
เอาไปซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ไม่มัก
เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อเพราะยันเราก็มาอยู่นี่โศกหมานตลอดเนาะเราอยากแบ่งปัน
เด่นหนึ่งเลย
นี่
มาดู
เลข
เราอยากแบ่งปันเด้อค่ะเด้อ
ขันมันบ่แม่น17 71มันก็สิเป็น
มาออกตัวเก่า
67 76เท่านั้นเลข
เลขคู่เดียวเนาะ
แม่น มันมาสิคันเลขมาต่ำสิเป็นตัวนี้คันเลขมาสูงสิเป็นตัวนี้เท่านั้น
เลขเจ็ดกับเลขเจ็ดกับเลขอันหนึ่งกับตัวเดียวกันเด้อเขาแม่นบ่
แม่น
เลข
นี่ล่ะนี่พ่อยันเพิ่นเขียนให้
มาแค่นี้
เนี่ยพ่อยันเพิ่นให้แนวทางเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็คนโศกคนหมานเนาะ
เอาไป
เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เพิ่นก็อันรักสมรักษาให้ตลอด
คัน มาแบบนี้เท่านั้นเพราะว่า
ค่ะ
ว่าหันคันแม่นซื้อ
แล้วซื้อเบิดหลายเด้อ
50 อีกกันทีแม่นถืออีก
7117
บ่นำเลข50 เจ้าของ
6776
เอาตัวอื่น
คนโศกคนหมานเนาะ
คือซื่อๆ
พ่อย่านเคียงหมูแม่อ่อนเคียงหมูเฮาเนาะเขาอยู่บ้านใดก็แม่อ่อนเว้าสู่ฟังเด้อจ้า
บ้านก็ขาจ้า
บ้านกุดคาเนาะทงฝนเฮานี่บ่จ้ะ
จ้าจ้า
ทงฝนอุดรเนาะค่ะเนาะแม่อ่อนก็ไป
มาบ่ยากมาบ่ยาก
คลองถมก็ไปเนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจก็ เอาเบอร์โทรเนี่ย
โทรได้โทรได้
เขียนเบอร์โทรใส่ ค่ะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกเนาะค่ะเนาะ พ่อย่านก็แม่อ่อนเคียงหมูเฮานี่ล่ะค่ะอยู่บ้านกุดค่ะทงฝนอุดรเฮานี่ล่ะจ้ะผู้ใดสนใจก็มาได้เด้อค่ะเด้อนี่โทรสั่งเลยอยากได้หัวหมูอยากได้เนื้อได้อีหยังเป็นโตเป็นหยังไปส่งได้เบิดเนาะแม่อ่อนเนาะ
ราคากันเอง
ราคากันเองจ้าบ่เป็นหยัง
ราคากันเอง ส่งฮอดบ้าน2 โล3โลส่งน้ำเลยเบิด
จ้า เว้าม่วนเว้าดีค่ะพ่อย่านก็แม่อ่อนเนาะค่ะขายน้ำกันแล้วก็
คันบ่สดบ่เอาไปส่งพี่ส่งน้องกิน
คนก็โศกหมานตลอดไม่พิมพ์เลยนำหอดบ้านหอดซองเลยบัดมาบุกเลยนี่ล่ะจ้าเพิ่นให้เป็นแนวทางแต่ว่าเพิ่นถือสุงวดแล้วค่ะงวดมื้อนึงก็ได้ลอตเตอรี่ให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะจ้า แนวทางเด้อค่ะเด้อ
17 ครับเขียนเลขเลข
โศกหมานำเพิ่นก็
ครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
จ้า